เอาเลยค่ะเอาเลยค่ะ
ครับก็ก็เรื่องย่อคือเป็นแบบว่าออฟออฟฟิศยุคโควิดนะครับก็จะมี boss นะครับแล้วก็มีแบบพนักงานหลากหลาย แล้วก็มีความแบบแตกต่าง มี character ที่แบบต่างกันอย่างสิ้นเชิงอืมแล้วพอมารวมกันปุ๊บมันก็จะมีแบบว่าปัญหา <laughs> มีอะไรให้ทุกคนต้องแก้กันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีความสัมพันธ์อ่ามีมีหลายคู่มาก แต่ว่าแต่ละคู่จะมีแบบ conflict อะไรยังไงก็ต้องรอติดตามชมอ่าประมาณนี้
เห็นว่าในออฟฟิศนี้ก็มีความเป็น แอล จี บี ที คิว เยอะมาก
หลากหลายมากครับแบบว่าแบบใหม่แบบสับ <laughs> ก็คือเป็นแบบใหม่มากคือเหมือนบอสอะคือเปิดรับทุกคน แล้วก็ยอมรับทุกเพศทุกทุกคนแบบเท่ากันหมดเลยอะไรเงี้ย ประมาณนั้นครับ
คืออยากเสริมนิดนึงว่าอ่านอกจากเรื่องของ แอล จี บี ที คิว อะครับ เรื่องนี้เราจะพูดถึงเรื่องของค่านิยม ไม่ว่าจะเพศชายหรือเพศหญิงที่ผู้ชายจะต้องเข้มแข็ง ผู้หญิงจะต้องเป็นเอ่อแม่ศรีเรือนหรืออะไรแบบนี้เป็นสิ่งที่ค่านิยมที่ถูกเอ่อปลูกฝังขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับซีรีส์เรื่องนี้ก็จะเป็นอีกซีรีส์เรื่องหนึ่งที่เราจะสะท้อนถึงค่านิยมทางเพศที่นอกจาก แอล จี บี ที คิว แล้วก็ยังรวมถึงชายแล้วก็หญิงด้วย
อ่ะหัวหน้าฝ่าย เอาเป็น เอช อาร์ ใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ เป็น เอช อาร์ แล้วก็ควบบัญชีด้วย เพราะว่าบอสก็คืองกนะคะจ้างพนักงานก็คือควบหลายตำแหน่ง
แรงมาก
คือขอบคุณนะคะก่อนอื่นขอบคุณมากๆจริงๆที่พี่สื่อทุกท่านเลย แล้วก็คือพวกเราไม่ได้เจอกันเลยตั้งแต่ถ่ายกันเสร็จแล้วก็วันนี้ได้กลับมามาพร้อมหน้าพร้อมตาอีกครั้งนึงมันเหมือนก็ได้ได้กลับมาเจอเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็สนุกสนานกันมากอยากฝากเรื่อง Work From Heart ด้วยเพราะว่าคือเชื่อเลยว่าทุกคนได้ดูแล้วจะรู้สึกแบบเหมือนเห็นตัวเองอยู่ในนั้น แต่ละคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเนี้ยตัวละครเนี้ยเหมือนเราเลยคนเนี้ยเหมือนเราเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมุมมองความรักก็ตาม หรือว่าชีวิตในวัยทำงานก็ตาม ฉะนั้นแล้วสนุกมีความสุขมากๆแน่นอนกับเรื่องนี้ค่ะ
อย่างด้วยความที่นักแสดงเยอะๆมันมีความวุ่นวายมากแค่ไหน
ที่สุดความวุ่นวายคือที่สุดสงสารทีมงานและสงสารผู้กำกับโปรดิวเซอร์ทุกคน แต่ว่าในความวุ่นวายนั้นอ่ะมันเกิดความที่ทุกคน happy และสนุกสนานมันเหมือนกับมันเหมือนกับเพื่อนอ่ะได้มาเจอกันมากกว่ามากกว่าการทำงาน แล้วก็ทุกคนรู้หน้าที่ของตัวเองในการทำงานเล่นคือเล่นเต็มที่พักผ่อนคือพักผ่อนเต็มที่ถ่าย TikTok คือจัดเต็มนะคะ ไม่มีใครพักผ่อนเลยกินก็คือกินจุเลี้ยงกันแบบว่าดุดันมากใช่ค่ะ
กินด้วยครับ
แล้วก็ห่อกลับบ้านด้วย
พอกลับบ้าน
ว่าแต่ว่าพี่พี่อยากเขาจะพกมะม่วงมา
ใช่
เออ
พกผลไม้มาให้กิน
โอ๊คแบบขนมมาให้น้องๆกิน
ก็คือมาขาย
กำไรนิดหน่อย
นี่เหมือนกับพี่พี่รู้
ไม่จริงไม่
รู้
คือ
พี่
มัน
พี่ดูซีรีส์มาแล้ว
มันทุกคนอ่ะอยากเชื่อได้ว่ารู้สึกเหมือนกัน ทุกวันที่มาทำงานมันเหมือนเฮ้ยมันอยากมามัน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 ใช้ระยะเวลาหลายชั่วโมงมากในการถ่ายทำแต่ละคิวแต่ว่าเออเราอยากจะมามันเหมือนได้มาเจอเพื่อนจริงๆ
จริงๆแต่ละคนมีอินพอไว้นอกบทที่บอกเล่นไปเรื่อยๆ
ไม่เนอะ
คืออยากแทบไม่อ่านบทเลย
คือจำอ่านมาจากแล้ว
ได้เหรอ
ถามถามผู้กำกับแค่ว่า คิวนี้อยากให้ทำอะไรบทบทไม่ต้องเพราะว่าถึงอ่านไปก็จำไม่ได้อยู่ดี
ใช่
ก็คือมืออาชีพสุด
ได้เหรอ
เรียกอย่างนั้นก็ได้
ถามว่าอินพอไว้ไหมคือตอบว่าไม่ไม่เหลือเลยครับ
แล้วคือเป็นคนขำง่ายมาก พอเข้าจริงอ่ะพี่หยาดตอนแรกซ้อมกันไว้ว่าเดี๋ยวผมพูดแบบนี้ พี่หยาดไม่ได้พูดแบบนั้นแล้วมันก็หลุด
คือสง คือสงสารน้องๆเราเราพยายามรู้สึกว่าเฮ้ยอยากอยากให้บรรยากาศในการทำงานมันสนุกสนานแต่พอเราใส่ไปแล้วอะทุกคนหลุดขำกลายเป็นหลุดขำไปอะไรเงี้ยแต่ก็แต่ก็สักพักก็เริ่มชินเนาะ
ฮามาก
แสดงว่าสาม
เออ
take ก็คือไม่เหมือนกันสัก take
ยิ่งสามารถหยิบไปใช้แล้วเอาไปตัดต่อเป็นเรื่องใหม่ก็ได้
ทีนี้ก็ก็จะสนุกนิดนึงนะครับ
continue คือตาย
ใช่
ใครที่เล่นกับหยาดก็จะรู้ว่าจริงๆแล้ว ใครสามารถมองหน้าหยาดได้เกินสิบวิถือว่าเก่งแล้ว
ทำไมเขาเขาสวยนะ
อันนี้ไงถามเคมีสิคือแค่มองหน้าเขาเขาขำแล้วอะ
อันไหนจ้องหน้าพี่หยาดดิพี่หยาดสวยนะ อุ้ยละลายเลย
สวยมากน้องบอกสวย
คือน้ำลายแรงมาก
เอออ่ะฝั่งนู้นอ่ะสองคนเล่นครับขยับเข้ามา
ขยับขยับมาตรงกลางเลยค่ะ ก็อย่างที่พี่หยาดพูดไปนะคะ คือว่าเวลาเราเต้นเข้าซีนกันทีไรก็คือแบบหลุดหลุดตลอดหลุดขำตลอด แต่ละ take ก็คือไม่ซ้ำกันก็คือแบบโอ้โห ใครจะอยู่ได้อะแม่ ก็แบบ บทที่จำมาก็คือแบบอ้าวปุ๊บอ้าว action มองหันไปมองทุกอย่างปุ๊บ ไม่ไหวแล้วหนูก็ไปเลย
วันนั้นหลายเทคอยู่นะ
ไป โอ้โหซีนนี้คือตลกมากตลกมากจริงๆอยากให้คนดูค่ะว่ามันตลกขนาดไหน
ส่วน
รับบทเป็นอะไรครับ
พอผมรับบทเป็นโอมครับ เป็นแฟนของดีครับที่มาตามง้ออะไรเงี้ยครับ ก็ บอกว่าบอกว่า
หวังว่าหวังว่า หรือว่าประสบการณ์แค่กับคนนี้หรือว่าแค่ผู้บริหาร
เป็นไม่ได้อาจจะเป็นเรื่องสอง
เอ๊ะ
อ่า อ่ะก็คือที่เขาพูดไปเมื่อกี้ผมทำได้แค่มอง คือ part ผมอะ มาปุ๊บแล้วก็แบบดราม่าตลอด แล้วผมก็จะมามายืนดูเขาเล่นแบบว่าเล่นที่เขา comedy
หมายความว่าจริงๆคือแอบรักคนนู้นเหรอ หรือยังไง
ก็คือแบบปล่อยเขาไว้เขา
ไม่น่า ไม่น่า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 จะแอบรักคนนี้ไอ้คนนู้นไอ้คนนี้น่าจะไปแอบรักคนนู้นมากกว่า
แต่มีมีอีกอันหนึ่งที่อยากจะเล่าก็คือพี่จัด
ครับ
บทยาวมาก
ครับผมไม่รู้ผู้กำกับเขาเรื่องอะไรบอกว่าเพิ่งจะมาแสดงใหม่ก็ให้บทมาเต็มที่มาก
แล้วเป๊ะเลยใช่ไหม
โอ้โห ทุกตัวอักษรไม่ตรงเลย
ลองได้ไหม
ประมาณนี้จริงๆตอนถ่ายก็จะประมาณนี้ฮะแบบว่าทุกคนแบบสนุกเหมือนมาเหมือนก็คือมาทำงานแหละแต่เหมือนว่ามาปุ๊บแล้วก็มา relax กันมากๆแล้วทุกคนก็ joy มากๆก็คืออย่างที่พี่อยากบอกแหละว่าตอนเล่นเราก็เต็มที่ตอนทำงานเราก็เล่นแบบเล่นจริงกัน
อยากให้ถ่ายเบื้องหลังมากกว่า
อ๋อผมมีถ่ายเอาไว้ครับ
นะคะเอาไปลง จริงเหรอเฮ้ยตอนไหน
จำจำได้ไหมแม่
คือถ้าเกิดใครเห็นเบื้องหน้าแบบในเรื่องสนุกขนาดไหนเบื้องหลังคือแบบมันคูณสิบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวอาจจะได้มีให้เห็นกันเนาะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆถ้าคนดูแล้วเขาจะได้อะไรนอกจากความสนุก
อย่างที่บอกอะเรื่องนี้ตัวละครเยอะมากแล้วแต่ละคนมี background story ของของ
อืม
ของตัวเองที่มันเหมือนเป็นตัวแทนของทุกทุกคนจริงๆบางคนมีเรื่องราวหลากหลายหลากหลายเรื่อง
มุมมองความรักที่แตกต่างกัน
มุมมองความรักด้วยชีวิตด้วยอะไรอย่างเงี้ยอย่างอย่างที่อยากบอกว่าพอเห็นปุ๊บทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยคนนี้เหมือนฉันคนนี้คนนี้เหมือนเพื่อนเราคนนี้เหมือนคนนั้นแล้วมันมันเหมือนแบบได้เป็นตัวแทนของของทุกๆคนจริง
ก็คือเป็นออฟฟิศยุคใหม่
ยุคใหม่แบบใหม่แบบสับที่แบบเหมือน อย่าเรียกว่าออฟฟิศเลยอะ
เรียกว่าอะไร
สวนสัตว์
บันเทิงมากดีกว่า
พี่อยากคือใส่มงกุฎทั้งเรื่อง
ถามว่าหนักไหม
หนักไหมครับ
สิบแปดกิโล
แต่มันมีบางซีนนะที่ใส่เล็ก
เออใช่
ไม่แต่ถ้าเป็นคนอื่นใส่ไม่ได้นะแต่อยากใส่ได้คนเดียวเหมือนเขาฝึกกล้ามเนื้อคอไปแล้วอ่ะ
ตอนนี้
เราจะรับ
ดาม
ดามเลย
เนี่ยมันก็จะมี character ของแต่ละคนอย่างเงี้ยใช่ที่แบบเออน่าติดตามน่าสนใจ
มีมีมีแท็ก
พี่แท็ก
ด้วย
วันนี้ไม่ไม่มาไม่ได้นะติดภารกิจนะ
เราพักมาแล้วล่ะแต่ละคนนะ อ่ะให้ติดตามได้ดูวันไหนทางช่องทางไหน
ครับผมก็สามารถติดตามได้นะครับใน วี ที วี นะครับวันที่ สิบแปด สิงหาคมนะครับผมสองทุ่มครึ่งวันพฤหัสบดีครับ แล้วก็มี rerun ด้วยนะครับ อยู่ในเอ่อ YouTube นะครับ ดี วี เอส Thailand ก็ฝากติดตามด้วยนะครับใน YouTube ดี วี เอส เนี่ยก็จะมีเอ่อในเรื่องของ behind the scene ด้วยก็คืออย่างที่บอกว่าเบื้องหลังที่ผมพูดถึงนั้นคือผมเนี่ยแหละที่ไปถือกล้องนะครับผมแล้วก็ตามหาพี่ๆเขาตามหาเหยื่อนะครับว่าเขาทำอะไรกันอยู่นะครับ ก็รอดูพี่อยากนะครับฝ่ายโมง
เป็นเอก
เป็นแม่นางเอก อยากว่าทุกคนน่าจะมีความสุขมากๆกับเรื่องนี้ถ้าได้ดูก็ฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ WorkFromHeartTheSeries นะคะรักป่วนกวนออฟฟิศป่วนจริงนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
ฝากโฟฝากโฟฝากอีกทีคู่เรา
ก็ ครับผมก็ยังไงฝากซีรีส์เรื่อง Work From Heart นะครับก็นักแสดงทุกคนเต็มที่มากครับผมก็ on air ตอนแรกวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมครับผมใน วี ที วี ครับผมยังไงฝากด้วยนะครับ
อ่า insert ครับ
เชิญนะคะ
เขามองกล้องยัง เรียกให้ด้วย ขอภาพ ขอภาพนิ่งค่ะ กล้องนี้นะคะภาพนิ่ง ขอบคุณค่ะ
กล้องนี้ กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะหนึ่งสองสามครับ
ขอภาพนิ่งกล้องข้างหลังด้วยนะคะหนึ่ง สองสาม